สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Khlong Toei Street Fight ครับผมคู่นี้เรามาดูที่กติกามวยไทยนะครับชื่ออะไรเรา
ชื่อเอิร์ธคลองเตยครับ
เอิร์ธคลองเตยอยู่บ้านไหนวะคลองเตยบ้านไหน
หัวโค้งครับ
คลองเตยหัวโค้งนะชื่ออะไรเรา โตโต้ไปไหนวะ คลองเตยตรงไหน เด็กหัวโค้งกับเด็กตลาดนะโอเคนะเคยมีเรื่องกันมาก่อนปะวะไม่เคยนะยังไงคลองเตยบ้านเดียวกันนะจบเป็นมาพวกกันนะเว้ยชนหมัดหน่อยกติกามวยไทยนะอย่าเตะเข่าเพื่อนนะเว้ยอย่าจิ้มตาเพื่อนพี่สั่งหยุดคือหยุดนะแล้วล้มไม่ซ้ำกันนะเว้ย ชนหมัด ถอยหลัง พร้อมพร้อมไป เอามีทางนี่ ยกหมดยกหมดยกแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเอาใหม่ตอบให้ดี